เกิดอุบัติเหตุรถชนตรงสี่แยกกลางนครหาดใหญ่ มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บหลายราย ขณะนี้หน่วยกู้ภัยและหน่วยพยาบาลฉุกเฉินนำผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาล สาวสวยจากสำนักงานกฎหมายทนายชนะรายงาน
สถานีตำรวจภูธรหาดใหญ่ พนักงานสอบสวน
ผมขอให้การปฏิเสธ และต้องการพบทนายความเดี๋ยวนี้เลย
คดีอุบัติเหตุรถชนกลางเมืองหาดใหญ่เมื่อ 2 เดือนก่อน ศาลได้นัดสืบพยานในวันนี้ ประชาชนให้ความสนใจอย่างมาก ผลการพิจารณาคดีของศาลจะเป็นอย่างไร จะรายงานข่าวให้คุณผู้ชมทราบต่อไป
พยานขับรถถึงสี่แยกกลางกรุง ก่อนที่พยานจะเลี้ยวซ้าย พยานไม่ได้สังเกตเห็นว่าไฟสัญญาณจราจรได้ขึ้นเป็นสีแดงแล้วใช่หรือไม่
ไม่ใช่ แต่ผมเห็นสัญญาณไฟเป็นสีเหลือง
เนื่องจากขณะผมขับรถถึงสี่แยก ผมเห็นสัญญาณไฟเป็นสีเหลือง แต่ผมหยุดรถไม่ทันเลยต้องขับออกไปครับ
หมดคำถามค้านพยานครับศาลที่เคารพ
การกระทำความผิดของจำเลยเป็นไปโดยปราศจากความรับผิดชอบต่อความปลอดภัยของผู้ร่วมใช้รถใช้ถนน พฤติการแห่งคดีจึงเป็นเรื่องร้ายแรง ไม่มีเหตุรอการลงโทษจำคุกให้แก่จำเลย